เชฟเฮาพังงาเปิดศักราชใหม่พบกับห้องพักแบบสไตล์ครอบครัวกับห้องพักสุดหรูสถานที่และห้องพักกว้างขวางพร้อมกับเตียงคู่ขนาด หก ฟุตพร้อมแอร์ทีวีตู้เย็นฟรี ไวไฟที่จอดรถสะดวกสบายเชิญทุกท่านมาทดลองพักได้ในช่วงเปิดใหม่ราคาเป็นกันเองปกติราคาหลังละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนแต่ถ้าคุณแจ้งว่ารับชมมาจากช่องทางนี้รับไปราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทลดทันที หนึ่งร้อย บาทพร้อมเครื่องดื่มชากาแฟบริการฟรี ผ่านพังงาแวะมาเชฟเฮาส์ เชฟเฮาพังงาเปิดศักราชใหม่พบกับห้องพักแบบสไตล์ครอบครัวกับห้องพักสุดหรูสถานที่และห้องพักกว้างขวางพร้อมกับเตียงคู่ขนาด หก ฟุตพร้อมแอร์ทีวีตู้เย็นฟรี ไวไฟที่จอดรถสะดวกสบายเชิญทุกท่านมาทดลองพักได้ในช่วงเปิดใหม่ราคาเป็นกันเองปกติราคาหลังละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนแต่ถ้าคุณแจ้งว่ารับชมมาจากช่องทางนี้รับไปราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทลดทันที หนึ่งร้อย บาทพร้อมเครื่องดื่มชากาแฟบริการฟรี ผ่านพังงาแวะมาเชฟเฮาส์